ตอนนี้นายมาโนชบำราชภัยหรือว่าอ้วนวัย สี่สิบสอง ปีและภรรยา นางสาวพัชราพรศรีอนุช ชาวบ้านหมู่ สิบห้า บ้านทับกระบือใหม่ ตำบลสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ก็ไม่ได้ขับรถเร่ขายน้ำและลูกชิ้นอีกแล้วค่ะ เพราะว่าต้องช่วยกันทำผลิตภัณฑ์จากยางล้อเก่า ส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ทำออกมาลองตลาดเมื่อประมาณ ห้าหก เดือนก่อนค่ะ อ้วนบอกว่าในตอนแรกก็เริ่มจากการทำกระถางกะไว้ใช้ปลูกผักเองค่ะ และพอทำเสร็จออกมาก็เกิดอยากจะลองนำไปขายดูตามนิสัยของคนค้าคนขาย เพื่ออาจจะสร้างอาชีพใหม่ที่สร้างรายได้เพิ่มได้ เพราะลำพังการขายลูกชิ้นปิ้งก็มียอดขายลดลง เพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็เลยชวนภรรยานำเอากระถางไปวางขายอยู่ตามตลาดนัด แต่ก็ไม่มีคนสนใจค่ะจากนั้นก็เปลี่ยนไปขายอยู่ริมถนน ซึ่งก็ยังไม่มีคนสนใจเข้ามาซื้อ แต่ก็มีผลค่ะ เพราะว่าได้ให้ภรรยาลองนำไปโพสต์ขายทางสื่อสังคมออนไลน์ จากนั้นก็มีคนรู้จักและสั่งซื้อเข้ามาค่ะ
ไปจอดรถหน้าตลาดเนาะแล้วก็ลอง
ลองโพสต์
ให้แฟนโพสต์ขายดู
อ่า
วันนั้นมีคนสนใจประมาณ ถูกใจนะให้กดถูกใจนะ ห้าร้อยกว่าคนดูดีใจมาก แล้วก็มีออเดอร์เข้ามา สองสามเจ้า
เป็นกระถางอย่างเดียวใช่ไหม
เป็นกระถาง
ครับผมตอนนั้นกระถางอย่างเดียวครับ
อ่า
ปัจจุบันนอกจากจะทำกระถางแล้วก็ยังทำเฟอร์นิเจอร์และรถจักรยานยนต์แบบต่างๆออกมาค่ะ ซึ่งลูกค้าที่สั่งทำก็จะเป็นร้านกาแฟหรือไม่ก็เป็นรีสอร์ทที่นำไปตั้งให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปค่ะ
ก็คือลูกค้าเขาสั่งเขาถามว่ามีรถไหมพอจะทำรถได้ไหมเขาก็มีตัวอย่างมาให้ดูแต่ว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้ก็เลยทำลองทำแบบนี้ดูแล้วส่งตัวอย่างให้เขาเขาบอกโอเคสวยชอบ
อืม
ชอบกว่าในแบบที่เขาส่งมาให้
สำหรับเวลาที่ใช้ในการทำแต่ละชิ้นก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบและขนาด ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่ใช้และขนาดด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วัน ก็ทำเสร็จพร้อมส่งให้กับลูกค้าได้แล้วค่ะ